Honor ผู้ให้บริการอุปกรณ์อัจฉริยะชั้นนำระดับโลกนะคะเดินหน้ารุกตลาดสมาร์ทโฟนจอพับในประเทศไทย หวังขยายตลาดในกลุ่มระดับไฮเอนด์ประกาศเปิดตัวสมาร์ทโฟนจอพับระดับแฟลกชิปนะคะ HONOR Magic V2 ภายใต้สโลแกนนะคะพับที่บางกว่า Foldable Ultra Slim โดยการมอบประสบการณ์การใช้งานที่ดีที่สุดนะคะพร้อมชูจุดขายด้วยดีไซน์เหนือชั้นที่บางและก็เบา โดยตัวเครื่องบางเพียง 9.9 มิลลิเมตรนะคะขณะพับจอ และบางเพียง 4.7 มิลลิเมตรนะคะเมื่อกางออก ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนจอพับเพียงหนึ่งเดียวนะคะที่บางกว่าสมาร์ทโฟนทั่วไปบางรุ่นในตลาดปัจจุบัน พร้อมผสานการใช้งานที่สมบูรณ์แบบนะคะต่อเนื่องยาวนานด้วยแบตเตอรี่คู่ซิลิคอนคาร์บอนขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์และหน้าจอถนอมสายตาขนาดใหญ่นะคะ 7.92 นิ้ว ตอบโจทย์การรับชมคอนเทนต์ความบันเทิงได้อย่างสบายตานะคะและเต็มอรรถรสในราคาเพียง 59,990 บาท โดยจะเริ่มวางจำหน่ายนะคะตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป และเตรียมพบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะในช่วงของ Pre-order ได้ในวันที่ 8-12 กุมภาพันธ์นี้ โดยภายในงานนะคะได้รับเกียรติจากคุณไมเคิลจิงนะคะผู้อำนวยการ Honor ประเทศไทยเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
So I think today is a very excited day, and finally we bring our how say latest, the best foldable phone to Thailand market. And as we can see from today, so HONOR Magic V2 is the lightest and the thinnest foldable phone in the world now. So today I'm very happy that we can bring this phone to the Thailand market, and also I hope more and more consumers will love and experience this phone very soon, and also love Honor brand. Thank you. Yeah.
ก็คุณไมเคิลนะครับก็บอกว่าเขารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้ในที่สุดเราก็ได้สามารถ launch นะครับสินค้าตัวนี้คือ HONOR Magic V2 ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโทรศัพท์นะครับที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเต็มไปด้วยนวัตกรรมแล้วก็เราได้ใช้เวลาในที่สุดนะครับก็เอามา launch ในประเทศเราแล้วก็ อยากให้ทุกคนนะครับได้ไปลองแล้วก็ เป็นเจ้าของ สินค้าตัวนี้ดูนะครับ ครับก็จริงๆแล้วโทรศัพท์ที่เป็น foldable เนาะคือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกนี้นะครับแล้วก็เราเองเนี่ยเรามองว่า ด้วยนวัตกรรมที่เรามีเนี่ยเราจะสามารถสร้างโทรศัพท์ที่ดีขึ้นสำหรับผู้บริโภคได้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่าจริงๆก่อนหน้านี้โทรศัพท์ foldable จริงๆลูกค้าอยากใช้มากๆครับแต่เขาติดที่ว่ามันหนาเกินไปแล้วก็แบตเตอรี่มันน้อยเกินไป ซึ่งวันนี้บริษัทเราครับ Honor ก็ได้แก้ปัญหาทั้ง 2 อย่างนั้นแล้วนะครับก็ได้สร้างทั้งโทรศัพท์ที่ทั้งบางนะครับทั้งเบามากๆแล้วก็แบตเตอรี่อึดมากๆด้วยครับครับก็จริงๆแล้วเราเรียกได้ว่าอัดแน่นนวัตกรรมเข้าไปเยอะมากนะครับเรามีนวัตกรรมใส่เข้าไปในโทรศัพท์เครื่องนี้มากกว่า 210 นวัตกรรมนะครับนวัตกรรมหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับที่เราเรียกว่า Honor Silicon Carbon Battery นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่บางมากๆแล้วมีความจุใหญ่เยอะมีความจุที่หนาเยอะมากๆนะครับก็ทำให้เราสามารถดีไซน์โทรศัพท์เนี่ยได้บางมากๆ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยพวก build quality ทั้งหมดนะครับบางส่วนเราใช้ไทเทเนียมเป็น 3D printing นะครับก็ทำให้ตัวฝาพับเนี่ยมันแคบลง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยทั้งทนทานนะครับแล้วก็แข็งแรงมากๆ แล้วก็บางมากๆด้วยครับการเปิดปิดนะครับของเราสามารถทำได้ถึง 400,000 ครั้งนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราใช้งานวันละ 100 เปิดปิดพับเนี่ยนะครับเราสามารถใช้งานได้มากกว่า 10 ปีนะครับ
ดีมากครับตอบโจทย์การใช้ไลฟ์สไตล์แบบผมนี่แหละครับอย่างที่บอกไปบนเวทีคือมันตัดปัญหาในเรื่องของการที่เราจะต้องพกทั้งมือถือแล้วก็แท็บเล็ตไปด้วยคือเครื่องเดียวอยู่จริงๆแล้วก็ ความ ใหม่ของการที่จะทำให้มันเป็น foldable ที่บางและพกพาสะดวกสบายแบบนี้มันดีมากๆเลยสำหรับตอบโจทย์ จริงๆก็คือหน้าจอที่ใหญ่อะมันตอบโจทย์ที่สุดแล้วแหละคือเพราะว่าเราแน่นอนเราจะดูทั้งคอนเทนต์ดูหนังฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่ในมือถือก็น่าจะเยอะจะแชทอะไรก็แล้วแต่ด้วยหน้าจอที่มันใหญ่แบบนี้อะมันง่ายสุดๆเลยสำหรับการใช้งานแล้วก็ด้วยไอ้ฟังก์ชันต่างๆของกล้องที่เห็นแล้ว ยอดเยี่ยมมากๆเลยทั้งซูมหรือจะ Ultra Wide หรือว่าการจับภาพอัตโนมัติเองนั้นก็เหมาะกับผมมากๆก็ชอบครับ
ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ ตอนนี้เรามี Pre-order Promotion นะครับ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 12 กุมภานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ย เราจะมีโปรโมชั่นนะครับ เก่าแลกใหม่ เรา top up ให้ 7,000 บาทนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ซื้อออนไลน์หรือ brand shop เนี่ยจะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาส่วนลด 7,000 บาท หรือว่าจะเอาเป็นแท็บเล็ตนะครับ Pad X9 มูลค่า 7,499 นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีประกันพิเศษให้นะครับ เป็นประกันจอแตกนะครับให้ถึง 1 ปีนะครับหรือ 12 เดือน ก็ถ้าเกิดว่าจอแตกเนี่ยเราก็จะสามารถเปลี่ยนให้ใหม่ได้ในครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ pre-order ช่วงนี้เท่านั้นครับจริงๆเราจะวางจำหน่ายวันที่ 13 เนาะแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันแรกที่เราทำ pre-order ซึ่งพรุ่งนี้มันไปตรงกับงาน Mobile Expo พอดีก็เชิญชวนนะครับให้ทุกท่านนะครับเข้ามาลองหยิบจับดูที่งาน Mobile Expo นะครับ
ก็ใครที่อยากจะลองประสบการณ์ใหม่ครับกับ มือถือสมาร์ทโฟนAndroid ที่เรียกว่า Ultra Slim ครับ แล้วก็เป็น Foldable ที่หน้าจอใหญ่ ชัดและสวยมากๆครับก็ลองดูแล้วก็บวกกับราคาในโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่แบบว่ามีส่วนลดมีโปรโมชั่นมากมายพิเศษก็คุ้มค่าแน่นอนครับ ต้องลองครับ
I just want to see HONOR Magic V2 is the best, is the best, is the best foldable phone in the world. So I really hope more and more Thailand people and consumer will try it and experience it and love it.
ครับก็คุณไมเคิลนะครับเชื่ออย่างยิ่งว่าโทรศัพท์ HONOR Magic V2 ของเราเนี่ยเป็นโทรศัพท์ foldable ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้แล้วนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนคนไทยนะครับให้มาใช้กันเยอะๆนะครับแล้วก็มาลองมาเยี่ยมมาหยิบมาจับมาเล่นดูนะครับเชื่อว่าเนี่ยจะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้ใช้ของเราอย่างแท้จริงครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์รวมไปถึง Facebook Fanpage ของทาง Honor Thailand ได้เลยนะคะ